ทางจอดลำโพงแล้วก็อยู่นี่นี่มือรถนี่แหละ
สวัสดีครับนะ
ดูวิ่งที่สอง
วันนี้ก็อยู่บ้านยางครับผม
หนังอยู่วิ่ง
นะวันนี้พบกับทีมงานจิรัญญาครับผมนิวแม็กจิรัญญา <laughs> รถติดครับผม โอ้ FC รถติดครับผม นะลงทุ่งนาวันนี้งานฌาปนกิจศพ นะเต็มลำเลยครับผมนี่ฮะ นี่ครับเสียสอน <laughs> ป๋า ทำอะไรเนี่ย <laughs> ป๋าบอกยับงานเข้า โอ้โห
จมทั้งสองล้อเลยเว้ย
นี่ครับผมนะดินทราย นิวแม็กจิรัญญาวันนี้นะครับผมวันที่ 25 นะ เจอกันอยู่บ้านยางครับผม วันนี้ตั้งโครงชับนะ กำลังเรียงเสานะตั้งโครงโจ วันนี้จัดชุดใหญ่นะฮะให้ทางท่านเจ้าภาพนะ วันนี้พี่น้อยเกาหัวครับผมนะ นี่เท่าเก แบกของลงเลย
เอาลงฝั่งนี้เด็กของ
จมทั้งสองข้างนะครับ จมสองข้างเลย ใช้รถไถดันนะ อันนี้ชมหน้าของรถหนังครับผมนะ นิวแม็กจิรัญญา เดี๋ยวให้พี่ๆเขานะ ติดตั้งอุปกรณ์ครับผมเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราคอยชมคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ชมนะ บรรยากาศตอนแรกครับผม